แจ่มใสวิ่งเล่นกับน้อยหน่าดีจังดีจัง กุ๋งกิ๋งขึ้นสไลเดอร์ดาสนุกดีนะมาให้ฉันกอด เผลอ เล่นม้าหมุนก็ดีเล่นกับน้อยหน่าเล่นเล่นเล่นไปมา เผลอคารี่ตาหน่อยแล้วคอยน้อยหน่อ กินน้ำของแม่ ที่ให้มา กินน้ำของแม่ที่ให้มาเก็บเอาไว้ กุ๋งกิ๋งบอกแม่ว่าหนู เป็นอีกสุวิสัย คงติดเพื่อนมา คุณหมอบอกว่าไม่ใช่นะคะลูก บอกว่าเป็นเป็นเป็นโรคตาแดง คุณหมอ น้ำตาไหลตกตกคนให้มันเป็นเชื้อโรค หยุดพักไปโรงเรียนก่อนนะ คุณหมอบอกว่าคุณน้ากันที เมียเชื้อเชื้อโรคอยู่บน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 มือแล้วก่อน อย่าไปโรงเรียนนะคะ ช่วยกันช่วยกัน ล้างมือกาลี่ไม่ได้เลยนะคะค่ะ มีแม่คอยหยอดตาให้ถอดถอดที่นอนถอดหมอนบอกหมอน เข้าใจสวัสดีค่ะคุณครูมาเหินมาสามมาห้ามาชาน วิ่งเล่นกัดน้อยหนาฉัดมาให้พี่ดังมาสัตมาสาม จบแล้ว